เซาบัดนี้ล่ะกู มันบ่ได้ยากเด้ล่ะครับคุณหมอ กล้วยบ้านข่อยหลายคือหยังนี่ บ่เซางานนี่สิไปเซางานใดวะ <laughs> กินแม่นเบิดต้นนี่ล่ะกูอะ
เฒ่า เฒ่า เฒ่า
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าเฮ็ดหยัง
ข้อยสิปั๊มต้นกล้วยนี่แล้วเนี่ย
เอ้า เจ้าสิปั๊มต้นกล้วย เจ้าอยากกินแกงหยวกกล้วยติเฒ่า
กะบ่ล่ะ บ่ได้อยากกินดอกแกงหยวกกล้วยนั่นน่ะ
อะ แล้วเจ้าสิปั๊มต้นกล้วยเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นยามลอยกระทง เจ้าสิปั๊มไปหยัง
เอ้า ก็ข่อยไปหาหมอมา หมอแนะนำ
โอ้ แม่นแท้ มื้อนี้เจ้าไปหาหมอมาเนาะ บัดใดอะ ไปหาหมอมา หมอว่าจังใดแน่เฒ่า อันโรคกระเพาะเจ้าน่ะ
หมอว่าให้กินกล้วยเป็นต้น มันจังสิเซา
ฮะ
กินกล้วยเป็นต้น มันจังเซา หลบแม่ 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 เอาแท้ดิข่อยอะ
หมอว่าหยังเกาะเฒ่า
หมอให้กินกล้วยเป็นต้น มันจังสิเซา
หมอบอกให้กินกล้วยเป็นต้น มันจังสิเซา
แม่น เขาแนะนำมาเฒ่า ข่อยก็ต้องจัดการนี่แหละ ข่อยสิกินให้เบิดเลยนี่ กินตั้งแต่พุ้นละมาฮอดพี้ละเฮีย
โอ้ย
เป็นหยัง
เจ้าแน่ใจนะ ว่าหมอบอกแบบเนี้ยเฒ่า
เอ้า ก็หมอเนาะ หมอบอกเนาะ บ่แน่ใจจังใดเลยน่ะ ซั่นข่อยสิปั๊มมันเฮ็ดหยังต้นกล้วยนี่
หมอบ่ได้ให้ยาเคลือบกระพงกระเพาะมาติเฒ่า
ยาเขาก็ให้ แต่ว่าเขาแนะนำให้กินกล้วยเป็นต้นพร้อม
แนะนำให้กินกล้วยเป็นต้นพร้อม
เออ
อันแล้วเจ้าสิกินนำบ่ใบตองใบตองนี่
เขาให้กินเป็นต้น เขาให้กินเป็นต้น ก็ต้องกินเบิด ใบเบยได้กินเบิด กินฮอดฮากมัน ข่อยสิขุดเอาฮากมันพร้อมพุ้นน่ะ ซั่นมันสิเซาติเฒ่า อย่ามาญาดข่อยกินเด้อ ข่อยกินผู้เดียว
โอ้ เอ้ย เนาะ คือสิบ่ญาดเจ้ากินดอกอีพ่อข่อยเอ้ย เฒ่า
เป็นหยัง
มันแม่นอีหลีติ เออ ที่หมอบอกให้กินกล้วยเป็นต้นนี่เฒ่า
แม่น บ่แม่นจังใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ย
เฒ่า บ่แม่นเจ้าเข้าใจผิดติเฒ่า
เข้าใจผิดอีหยัง
ฮะ โอ้ย
ระดับหมอเด้เฒ่า จบด็อกเตอร์พุ้นดิ
เออข้อยก็รู้ล่ะว่าหมอน่ะ
เขาแนะนำมา
เพิ่นต้องจบด็อกเตอร์ เพิ่นยังมาเป็นหมอน่ะ โอ้
อย่าบอกเด้ว่าเจ้าสิบ่เชื่อ
ข้อยก็เชื่ออยู่
โอ้ เชื่อก็ต้องกิน ข้อยก็ต้องกินแล้วเนาะ
เดี๋ยว
อิหยัง
เจ้าสิกินจังได๋ กล้วยเป็นต้นนี่ เจ้าสิกิน
เอา ข้อยสิสับ
ปีนี้เจ้าก็สิกินเบิดบ่เนี่ย
เอา ก็กินแทนข้าวแล้วเนาะ
ไม่
กินมื้อละ
บาดนี้
เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ก็เบิดตัว 3 มื้อก็เบิดแล้วตัวนี้ ภาษากล้วยซ้ำนี่นึง
ว้าด เฒ่าเอ้ย เฒ่า เอาเว้ย
เจ้าบ่อยากข่อยเซาติ
โอ้ย ข้อยอยากให้
เจ้าว่าแบบนี้เจ้าอยากข่อยตุยติ
มันบ่แม่นจังซั่น มันบ่แม่นจังซั่น บ่ ข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ อีพ่อ สิอธิบายให้ฟังเด้อ โอ้ยเนาะ เขาบอกให้เจ้ากินกล้วยเป็นต้น หมายถึงว่ากินกล้วย
ก็กล้วยปานใดนี่
โอ้ย อันนี้มัน ต้นกล้วย
ก็กล้วยเป็นต้น ก็กล้วยเป็นต้นปานใดนี่
โอ้ย มันบ่แม่นจังซี่เฒ่า เขาให้กินกล้วยที่เป็นหน่วยที่ปอกออกมาเนี่ย ปอกเปลือกมันออกมาแล้วก็กัดข้าง
จะมายุ่งกับข่อย เจ้าบ่แม่นหมอ ไปไกลๆ ข่อย ข่อยสิเฮ็ด ข่อยสิกินผู้เดียว จะมาแย่งข่อยกินก็แล้วกัน
โอ้ย มาเงินหลายแต่เนาะ คิดว่าข่อยสิญาติกิน ข่อยบ่ญาติกินดอก มันบ่แม่นแบบนี้นะเฒ่า
บ่แม่นแบบนี้แม่
โอ้ย โอ้ย เอาที่เธอสบายใจ